มาตั้งแต่เป็นเด็กอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ไม่รู้จักไฟ โบสถ์ที่เป็นไฟอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าก็ แบบเป็น christian แบบประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อก็เป็น christian มาเรื่อยๆ เมื่อก่อนคือก็ชีวิตก็ แบบเป็นเด็กทั่วๆไปแบบว่าก็รู้ว่าพระเจ้าแบบมาตายไถ่บาปเราแต่พระพระเยซูมาตายไถ่บาปเราแต่ว่า ก็แบบไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ไม่ได้สนใจไม่ได้อยากจะเข้าใจอะไรแบบนี้ค่ะ ก็อยู่โบสถ์ไปเรื่อยๆโบสถ์ที่ไม่ได้เป็นไฟแล้วไม่มีไฟมันก็แบบเหมือนมันว่างเปล่าแล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามัน เหมือนแบบเราไม่ได้แบบ ร้อนรนหรือว่าแบบเรา ไม่ได้ต้องการอะไรเราคือมันมันเย็นชาไปหมดเลยค่ะ ก็เลย วันหนึ่งคุณแม่ก็เลยตัดสินใจตามเอ่อ อาจารย์รัฐมาค่ะก็เลย ก็เลยได้มาพบไฟ ก็แบบได้รับรู้หลายอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อนในชีวิตว่าแบบเออมันก็มีไฟมีการ ขับผีมี แบบหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้ก็ ขอบคุณพระเจ้าที่ให้ได้มาเจอโบสถ์ไฟคือจากที่กลายเป็นเด็กที่ไม่เอาสังคมไม่คบกับเพื่อนที่โบสถ์แบบไม่เอาใครเลยก็ ก็ได้เจอเพื่อนที่ดีค่ะแล้วก็สังคมที่ดีด้วยเพราะว่า มันก็เป็นเด็กๆที่อยู่ในโบสถ์ไฟก็เลยทำให้แบบมีแต่สังคมดีๆก็เลยได้อยู่ แบบคือไม่ไม่เย็นไม่เย็นชาแล้วก็แบบ รู้สึกรักพระเจ้ามากขึ้นแล้วก็เข้าใจ เข้าใจความหมายของพระเจ้าแบบ รู้จริงๆว่าแบบเออพระเจ้าคือช่วยเราได้ทุกอย่างแบบเนี้ยค่ะจากเมื่อก่อนคือแบบเออกำลังของตัวเองอะไรแบบนี้แล้วก็เลยรู้ว่าเออจริงๆทั้งหมดคือแบบที่เราทำได้ประสบความสำเร็จก็เพราะพระเจ้าด้วยค่ะค่ะก็ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่ฟังคำพยานหรือคำหนุนใจนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพระเจ้าทำงานในจิตใจของพี่น้องให้อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าพระเจ้ามีจริงนะครับเมื่อท่านมองดอกไม้มองปลาในทะเลมองสิ่งสวยงามในโลก เมื่อท่านมองดวงอาทิตย์ดวงดาวมองสิ่งต่างๆท่านก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้นมาโดยบังเอิญไม่ได้มีความละเอียดอ่อนมากเวลาผมเปิดสมองและมองไปที่สมองผมรู้เลยนะครับสมองของมนุษย์ไม่ได้เกิดขึ้นมาโดยบังเอิญมีผู้ออกแบบอยากหนุนใจพี่น้องกลับมา คืนดีกับพระเจ้าผู้ทรงสร้างท่านขึ้นมา ท่าน ขอพระเจ้าเข้ามาในชีวิตสิครับกลับใจจากความบาปเริ่มเดินกับพระเจ้านั่นคือสิ่งที่ผมทำเมื่อ สี่สิบปีมาแล้วและผมไม่เคยเสียใจเลยที่ได้มารู้จักพระเจ้าและเดินกับพระเจ้าพระเจ้าเป็นจริงพระเจ้าถึงทำการอัศจรรย์ในคำพยานที่ท่านฟังไปพระเยซูบอกในหนังสือยอห์นบทที่สิบข้อสิบบอกว่าขโมยนั้นย่อมมาเพื่อจะลักและฆ่าและทำลายเสียแต่เราก็คือพระเยซูได้มาเพื่อเขาทั้งหลายก็คือท่านด้วยและผมด้วยจะได้ชีวิตและจะได้อย่างครบบริบูรณ์พี่น้องครับนั่นคือประสบการณ์ของ christian นับล้านในโลกนี้ มารนั้นคือผีร้ายวิญญาณชั่วมาเพื่อฆ่าลักและทำลายแต่พระเยซูมาเพื่อประทานชีวิตที่มากกว่าครบบริบูรณ์ให้แก่เราพระเยซูสิ้นพระชนม์ไม้กางเขนเพื่อเอาความบาปของเราไปเอาความเจ็บป่วยคำสาปแช่งความล้มเหลวสิ่งไม่ดีจากชีวิตของเราและพระองค์ประทานชัยชนะพระพรความชอบธรรมและสิ่งดีให้กับชีวิตของเราพี่น้องอยากหนุนใจให้พี่น้อง ตัดสินใจมาเชื่อพระเยซูเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตนะครับอธิษฐานว่าตามผมนะครับพูดกับพระเจ้าข้าแต่พระเจ้า พระองค์สร้างลูกขึ้นมา ลูกขอกลับใจ จากความบาป มาคืนดีกับพระองค์ ขอพระองค์มาเป็นพ่อของลูก ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิต มาเป็นพระผู้ช่วยรอด มาเป็นจอมเจ้านาย พระเยซูพระองค์กลับเป็นขึ้นมา จากความตาย ในวันที่สามพระองค์ยังทรงพระชนอยู่ ขอพระองค์เข้ามาในชีวิตของลูกณบัดนี้ ลูกจะเดินกับพระองค์ รับใช้พระองค์ ลูกจะ เรียนพระคัมภีร์ เชื่อฟังพระองค์ และลูกเชื่อว่า ลูกจะมีประสบการณ์ กับความแสนดี และความยิ่งใหญ่ของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องขอพระเจ้าพาพี่น้องไปสู่คริสตจักรที่ดีๆชุมชนของ พระเจ้าลูกของพระเจ้าที่รักกันมีคำสอนมีไฟแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์มีการทรงสถิตของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาอวยพรพี่น้อง นำพี่น้องออกจากการสาปแช่งจากโรคภัยไข้เจ็บจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายและพาพี่น้องให้สูงขึ้นมีพระพรมากล้นและเป็นพระพรแก่นานาชาติขอพระเจ้าอวยพรหวังว่าเราจะพบกันในการประชุมฟื้นฟูในวันหนึ่งข้างหน้านะครับขอบพระคุณมากนะครับอยากเชิญพี่น้องมาฟังคำสอนของคริสตจักร New Hope International Church นะครับ แล้วก็มาพบกันในคำสอนนะครับขอบคุณครับพระเจ้าอวยพรครับ